ต่อแถวลงดันอยู่
อ่าฮะ
ต้องต่อแถวด้วยเหรอ ตัวตัวผู้หญิงปะใช่ไหม
ตัว recon ตัวผู้หญิงอะไอที่ไม่ใช่ธนูอะ
ใช่
ตัวใหม่
อ่าฮะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ตัวใหม่นะเป็นสเป็นเหมือนแบบอวตาร
อ๋อ skin ในตัวที่
ที่มีที่มีแฟลชอะ
ชาโด
ที่มีแฟลชอะ
ดูไว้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 
ข้างนอก
โอ้ เอ็ม สี่ ตกนะ minimap มันขึ้นสีแดงอะ <laughs> เสียดาย
โฟกัสอยู่มันน่าจะอยู่ของ
เฮ้ยขึ้นไปแล้ว
เอ้ยมันขึ้นไปพอดี heaven ตัวหนึ่งนะ
เฮ้ย heaven ยังอยู่
หน้าถัง
อ้าวไอ้เหี้ย
สองตัวสองตัว
สองตัวเลย
ตี
ฮาร์ปตัวหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยอ๋อผม
โอ้โหเดินไม่เกิด
ไม่รู้อ่ะพอตำรวจปุ๊บกูดึงหน้าเลยทีนี้
เฮ้ย
ตะเกานะระวัง
ตะเกาใช่ไหม
เออ
ที่มีมีมีซ้าย
เออโดนระเบิดก่อน
จอแม่งรู้สึกแม่งไม่อยู่ตรงกลางเลยอ่ะ
ดันหรือเปล่าน่ะ
เฮ้ย second mid ระวัง ดันมา second mid อีกตัวนึงอีกตัวนึง second mid ตัวนึง
สวยไอ้ด้วยเธอจะไม่สะบัดแล้ว
มีใครมารับกูปะ
เจ็บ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 แท็กแล้วแท็กแล้ว
เฮ้ยยิงเนี่ย
กดเลขสอง
second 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 second
เงียบก่อน
ไป B ไป B ไป B
อยู่ในต่อย
โอ้ย
วิ่งกิ่งวิ่ง
boiler ตัวหนึ่งยังอยู่ปะยังอยู่ปะ
ยิงโดนไปนัดหนึ่งนะลูกโม่ยิงโดนนัดหนึ่ง
เจ็บเจ็บ
แอปหนึ่งแอปหนึ่งแอปหนึ่งไม่ใช่คนนี้
โอ้ยโอ้โหแม่ sandbag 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 sandbag
เจ็บนะ
เออสองคนเจ็บนะอยู่นี่นะ
กูมอง con ให้
con ตัวหนึ่ง con ตัวหนึ่ง
อีกตัวมาสองตัวแล้วปะ
มันแฟด con con ตาย
เปอร์เช็คหลังได้ปะ
ไม่ไม่ไม่หลังไม่หลังไม่หลังอยู่นี่ทุกตัวอยู่นี่ทุกตัว
แค่ให้เช็คเฉยๆแค่ให้เช็คเฉยๆไม่รู้
ไก่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมาเลยตามไก่
เห็นเงาไก่อะ
มาแล้วมาแล้วโอ้โหโดนหัวไม่ตาย
โอ้โหไม่โดน
กูกลัว
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ร้อยนัดนะเนี่ย
อีกตัวหนึ่ง
แฟดวะมามามาใกล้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 กูล่อให้กูล่อให้
ถอยรับถอยรับ
ใครขวางวะ ยิงทิ้งเลยเนี่ย <laughs> ตายหนึ่งอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งอีกสองเลยวะอีกสองเลย
เฮ้ยมาแล้ววิ่งลงกระสุนโอ้โห
อีกคนอีกสองคนปะ
โอ้ไอตัวท้ายอยู่ banana banana โอ้ยแม่งกลับ
พอใส่กันเพื่อน
รอ
กูยิงแล้วกูหลบ
โอเคมึงมึงยิงหลบแล้วกูจะปาด
เอ้า
ระเบิดอยู่ไหน
พวกกูนัดกันมาพวกกูนัดกันมา
โอเค
อุ้ยปลายหัวมองไม่ทัน
ออฟนะ
กูกูวิ่งไปแอปนะกูวิ่งไปแอปนะ
โอ้
โอ้โหเยอะเลยนี่
เจ็บโอ้จะได้ว่ะ
กูต้องรอให้ก่อนปะ
เปเปอร์เปเปอร์ดักทางนี้เลยมันมันมีคนหนึ่งเหมือนเคสเล่นนั่นไปเลย
เซ็งจริงว่ะเมื่อกี้เนี่ยไปเจ็บ
สอง
เฮ้ยอยู่นั่งเปเปอร์หมดเลยอุ้ยสวย
อุ้ยสวย
ออฟมาเก็บออฟมา
ไอ้เหี้ย
อุ้ยยิงไม่โดน
โดน
ในสายสองไหม
คนเดียวเหลือคนเดียวละ
ตัวเดียวฮะ
ล่าสุดอยู่ตรงแพลตฟอร์ม เก็บหยาด
เก็บหยาดโอเค
ที่เสียดายยิงเป้าหันไม่สุด
ลงพิษลงพิษ
ผิดผิดผิด
กูขึ้นแอปกูขึ้นแอปโอเค
ไม่ต้องเก็บแล้วไอ้เหี้ยยิงไม่โดน
ซี ที ซี ที สอง
โอ้บอล
รอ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 แคนยูรอ
ดูดูดูซีทีออกให้
รออยู่รออยู่
แสง
ทางซ้ายทางซ้ายตัวนึง
โดนไปแล้วมันโดนแสง
โอ้ยกลาง site กลาง site สัตว์เลย
ดูสิ
ใคร moonwalk เข้า smoke วะน่ะไอสัตว์
โอ้ตัวชิบหายเลย
มันกลับไปซีทีพี่
มาร์คกูอยู่ไหนเนี่ย
ระวัง A short ระวัง A short เลยได้ปะ
มาร์คกูอยู่ไหนเนี่ย
มันอยู่ short มันอยู่ short
อยู่ข้างล่างอยู่ใต้เท้าเนี่ยมาร์ค
ดูไปก็ได้อย่าไปดูนี่
ถึงมึงเอ็ดเลยนะเว้ย
ถ้ามาร์คยิงได้ยิงเถอะไอสัตว์มึงว่าปีนกล่องปะกระดึ๊บ
เดินมาดื้อๆเลย
เข้าเลยน้อง
ไหววะ
มันใช้ เอ็ม พี ไนน์ มึงเป็นเพราะ เอ็ม พี ไนน์
นั่นแหละ
อีกแล้วช็อตไม่เล่นแบบนี้อีกแล้วไอ้สัตว์
โอ้โห
เฮ้ย ไอ้ tunnel tunnel tunnel
โอเคโอเคโอเค
ฝาก
โอเคสวยตาย
Tunnel ตาย tunnel ตาย mid to กู smoke mid to B ไว้
เออ
โอ้เกือบตาย B สองละ B สองละ B สองละเอา site หนึ่งกับ
อืมใช่ B สอง
เอลอง
A เคลียร์ว่ะ
เฮ้ย
A
A เคลียร์ A เคลียร์
A เคลียร์ A เคลียร์
เดินเข้าไปได้เลยเหรอ
สโมก
เอลองตายแล้ว
ชื่อนี้ใช่ปะเออชื่อนี้ วางให้ลองนะวางให้ลอง
โต๊ะไปเลยเออ
เฮ้ย เฮ้ย
แลมแล้วแลมแลมแลม
โอ้โหยังอยู่ดีอยู่บิน โอเคสุดท้ายบีดอล่าสุด
ทำไมมันถึงดักพี่แม็กวะไอ้เหี้ย
เออนั่นดิ
ไอ้สัส
โอ้ยเหี้ยมัน
ไอ้เหี้ยดักกูขาดเลยอ่ะ
ยังอยู่อีกไอ้สัตว์ยังนึกว่ารีบไปแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยช็อต ดัน
A short A short
อยู่เกิดมันเดินอยู่อะไอ้
เปล่า
ไอ้เหี้ยมอง minimap พอดีอะเหี้ย
เอ้ยเฉย
เกิดมันแล้ววะ
ไม่กดเมาส์เลยอะ
เกิดมันเอ้ยพี่เค
กี่มันถือปืนมา ถือปืนไว้ถือปืนไว้
แล้ว
เน็ตไม่กูจะเน็ตใส่ smoke
อ๋อโอเค
เฮ้ย
ไอ้สโมบิทูบีได้ปะ
เฮ้ย
หุย โอ้โหเฮียวิ่งยิงหัวกูโคตรเฮียเลย
A short มี A short ตัวนึง
นี่นะ
ฆ่า A short ได้แล้วเข้าเลย
โอเค
โอเคเข้าไม่ได้
มีตัวนึงอะ ขวาเอ้ยกระเป๋า
Reload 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 โอเค กูไปละไอ้สัตว์
อ่ะซีทีได้ยินเสียงมึงละมันรับมึงตัวหนึ่งละ โคตรเหี้ยเลยโคตรเกลียดเลย
อยู่ที่วางดี เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ขวา
มาแล้ว
กลับมาเข้ากระสุน
จัดหน้ามันเหลือสองพันเก้าแล้ว
รอ
อืม
แล้ว เอ หนึ่งโอ้โห ไม่ได้เล่นแล้ว
จะแฟดทำเหี้ยอะไรถ้าไม่
โลฮันเนลโลฮันเนล
เอ้ยกูโดนกูเจ็บมาร์คช่วยด้วย สวย
อ๋อต้องแบบ
ดันมา
แฟด
ตายแล้วตายแล้ว มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งเอตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งเอตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งเอตัวหนึ่งบีเคลียร์
โอ้ยยิงไม่โดนเอ้ยมันฮาร์ปอยู่
ไอ้วางเลย
วางวาง
พี่ขิง
วางเลยเปอร์เปอร์วางเลยวางเลยวางเลย
วางวางวาง เฮ้ย
โอ้โหเจ็บ
มาจากช็อตนั่นแหละ
ไอ้นี่ฮาร์ป
สวย
อยู่ใน site B ตัวหนึ่งพี่
มีนะ
เอตายตัวหนึ่งแล้วนะ
อืม
มันโยกเอ โยกไปเอตัวหนึ่ง
นะ โยกไป A อีกตัวหนึ่ง B โยกไป A ตัวหนึ่ง
อุ้ยสองตัวอยู่บีกำลังโยกมากำลังโยกมามิด
B เคลียร์นะอุ้ยไอ้เหี้ยติดไอ้เหี้ยเออไป
บีเคลียร์ตอนนี้บีเคลียร์
B กลับมาตัว
มันก็ถอย
ระวัง
หนึ่งปั๊บนะ โอ้โหไอ้เหี้ยเปลี่ยนเลิกเล่นจริงๆนะเนี่ย ยึดมา โอ้
ไม่ เถอะไอสัตว์
เออไปเล่นด่านอื่นไปเล่นด่านอื่น
เออเฮีย ทำให้เสียเวลาไอสัตว์
ป่วยตอนนี้ตัวโคตรสั้นพิมพ์อย่างยากไม่สบายหรอน้องหมาท่า
ไอ้สัตว์ท้อแท้ทั้งทีมเลยเฮีย
ไม่สบายหรอ
อาจจะนั่งรถวิบากพิมพ์อยู่ก็ได้
นั่งพี่บ้า
<laughs>
ไม่รู้เป็นอะไร
บูดาบูดาเฮ้เฮ้เฮ้
มูยามูยานี เอ้ยเอาดิพวกกูแม่นชิบหาย เอา
เฮ้ยบีมา
เอา
บีเข้าแล้วบีเข้าแล้วนะ บีเข้าแล้ว
กำลังไปเย็ดเข้คนเดียวไหมหมดฮะ
เฮ้ยบีวิ่งกลับไปบีเมนวิ่งกลับไปบีเมน
เอาเอากูวิ่งกลับมาเลย
มันวิ่งกลับไปบีเมน
เอาเม็ดเดียวเอาแล้วเอาแล้วรถพวกกูเปิดของ นั่งสมาธิ
นั่งสมาธิไอ้เหี้ยมันไม่ได้นั่งนะไอ้เหี้ยนั่นนอน
ไอ้เหี้ยกูหันไปช่วยพี่ขิงโคตรช้าเมื่อกี้เนี่ยป้ามาแล้วพี่เอาพี่เอาเลย
โอ้ยมึงเอาปืนที่มึงยิงเป็นเถอะ
โอ้ยเฮียกูโคตรแรงเลยว่ะเฮียกูออกเกมดีกว่ามั้งเนี่ยกูไม่เป็นรักปืนเลยตอนเนี้ย เออ
โอ้ยโดนแฟด
ไม่มีแล้ว
เฮ้ยมันจะดัน
อยู่อยู่ซ้าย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 
มีแล้วเธอ ใช่ใช่
มาแล้วมาแล้ว
อีกตัวนึงอีกตัวนึง
สวยน้อง ใครจะเอามึงอยู่วะน้อง
โอ้ยอีกตัวนึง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 มีบอมมีบอมมีบอม
อีกกูแฟดให้แฟด
ไปมาเลย
บอมไหมฮะ วิ
เออ
โอ้โหโคตรสวย กูก็ขาวแต่กูยิงโดน ฆ่าหมดเลย
ฝั่งนู้นเหรอ
เออ
มึงดูฝั่งมึงดูฝั่งมึงก่อนดิ
ซิลเวอร์
กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด
เฮ้ยทำไมกูยิง โอ้โห ไอ้เหี้ย
แม็กบังอยู่สิ <laughs> ไม่กล้ายิง
เบน
เบนตัว
เบนเบนเบน
ตัวหนึ่ง
เฮ้ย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 เบาเบาเบา
เฮ้ย
เอเมนออกสองคน
เฮ้ยออก
เดี๋ยววัน
สี่แล้วสี่
เรียกว่าเล่นเองเยอะโอ้ยเฮ้ยเหี้ยมันมาได้ไงเนี่ย โอ้
ไม่ไหวว่ะเชี่ย
เหี้ยคอเกือบขาด
วันไซด์อะ อุ้ยโอ้โห
เอ้า
โอ้ยิงเพื่อน
timing ไอ้เหี้ย timing ไอ้โหเอ้ย
เฮ้ยบีไข่ลั่นอ่ะ
กูกลัว A เซตกูกลัว
ไว้
A เซตกูกลัว A เซตมันอาจจะเล่นแค่ basic ก็ได้ ระวังนาทีที่ยี่สิบ วินาทีนาทียี่สิบ เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จจริง
เอซีด้วยเหี้ย
ไปเบรกเอเมนนะ เจ็บตัวหนึ่ง
สวยเถอะ
โอ้เก่งมากเลย
สวยเถอะ มีอีกปะวะ
บีป่ะ
หรือพาเลท
เฮ้ยเอเมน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 
อ๋อเขาให้
เย็ดเท่ชุบ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยมาตัวหนึ่งจริงครับ
เฮ้ยเอเมนออกเบอร์
เอเมนเอเมนตัว
โอ้ ไม่ เจ็บ
อพาร์ตตัว สองเลยมั้งเหมือนวิ่ง วิ่งตัวหนึ่ง
โลเอฟซีตัวหนึ่งอ่ะ
มีคิดปะศพใครอะ
ศพกูมีบนแอป
ศพมีบนแอป
ถ้ากูจำไม่ผิดนะนะ
โอเคโอเค
มันขโมยไปซ่อนแล้วหรือเปล่า
เชี่ยมันเตะทิ้งเลยเหรอ
โอเค เกมนี้ไม่น่าเล่นต่อแล้วตัวสุดท้ายโล
เฮ้ย
ว่าเล่นหลังไซ
เหมือนเห็นหน้ามาร์เก็ต
เอ้ย
เย็ดเท่
ไอ้เหี้ยกูกำลังเช็คใต้ตีนเลยสัตว์เมาส์มันไอ้นี่
เออเหมือนพุทธเห็นตอน
เอามาเลย
ลงมาพอดี
หมดหรือเปล่า
เอเมนแฟตลูกหนึ่งขาวจั๊วเลยกู
เฮ้ยมีแฟนลูกหนึ่งกูว่ามาบี
เฮ้ย
เฮ้ยสองคนสองคน
เฮ้ย
เอเซตอีกแล้ว เธอบูทไหม
ว่าว่าบูทยิงเลย
อ๋อมามามายิง
เจ็บ สอง
โอ้เยอะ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 แล้วเยอะแล้ว
ไม่ตัว โอ้โห
เฮ้ยพาเลพาเลพาเล
ไอ้เหี้ยกูโดนแฟดไอ้สัตว์เอ้ย
โทษทีพี่
เอ้ยไม่ได้เล่นอะไรเลยโคตรเหงา
ไม่แฟดเองแล้วไอ้สัตว์เอ้ยแฟดลูกหนึ่งตลอดเลยเฮ้ยอย่าไฟออกมามาร์ค
เฮ้ยบุกบุก เฮ้ย
ยิงพี่ขี่แล้วเนี่ย
โอ้โหเอ้ยเตอร์ติดมาร์คฆ่ามัน เอ เค ให้ฉันทีเอเคให้ฉันที
กูยิงพี่ขี่จริงๆด้วยไอ้ห่าไม่ใช่เนี่ยหรอกยิงไปแล้ว
เก็บ เอเค ให้ฉันที
อ้าว
มันเซตบีสโมกด้วย
เอ้า
อยู่รถตัวหนึ่งแล้วนะเธอระวัง
อืม แล้วผมดูนี่แทนให้ไหมไม่ดูรถไว้
เฮ้ยตาย under under ล่าสุด
under งั้นก็ต้องโดนพุทธดิโดนพุทธฆ่าแน่นอน
ใต้หน้าต่าง
ไม่ขึ้นนะน่าจะไปมิดปะ
แอบซ้ำหน่อยนะพุทธกูไม่ไว้ใจพวกนี้
ไม่มาร์คมันตายตอนเคลียร์พอดี
อ๋อ
ไม่มี
โอ้โหเข้าหัววะลูกซองอ่ะ
พาเลทหนึ่ง
พาเลท
พาเลทหนึ่งเอเมน
มันสไลด์
โอ้ย
สองคน
เรียบร้อย
อ๋อ
คอร์สมาแล้วสามคน
หลอนมากเลยว่ะ
ดูปืนกูด้วย
มึงก็ auto gun no scope ไงเพื่อน
ไม่โดนไอ้ควาย
นี่ไงเฮียโดนไป
ไอ้เหี้ย
รู้ป่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เป็นไงลองโปรแน่นอน
เฮ้ยเหี้ย
หายสุด
เออแม่งกลัว
อุ้ยสูตร
ไม่ทัน
โอ้คิดมิดเอ้ยคิดดีอยู่นี่หว่า
โอ้ไม่ทันนะมึงมีคิดอยู่แต่มึงไม่ทันละ
ไม่ทัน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 
เธอเอเคก็บอกหนึ่ง
สแกร์
ไอ้เหี้ยกูถือเกมการวิ่งยิงได้ไหมล่ะไอ้สัตว์
เอเมนหนึ่ง
เจ็บข้างล่าง
เฮ้ยเอ้า
ใต้ ใต้บันไดยิง
เฮ้ย ไอ้พุทธ
โอ้
สวย
ย
พาเลทลองพาเลท
ไอ้พุทธ
เห็นแล้วใครอยู่ตรงบันได
ผมนี่แหละ
ไอ้เหี้ยไอ้พุทธมันสลับปืนขึ้นมาพอดีเอ้ย
จริงๆไม่ได้ตั้งใจสลับนะ มือไปโดน
นี่อยู่นี่มีตัวนึง
โอ้โห โอ้โหยิงไม่
เฮ้ยบนหัวมัน
ไอ้เหี้ยมีเขา B short B เอฟไอ้เหี้ยพูดไปตั้งแต่ไม่มีใครฟังเลยอะ
ไปดิ ก็ไปดิเกี่ยวอะไรกับกู
เหมือนสม เหมือนสมองแม่งลืมตอนที่กูสั่ง ตอนที่แอมมาร์กก่อนคัดอะ
ไม่รู้ว่าปกติก็เห็นโดนทิ้งไปคนเดียวตลอด ไปวิ่ง
B site ตัวหนึ่ง
เอาจะ drop ซี โฟ ทำไมเล่า
โทษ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  จะเห็นด้วย
ถือ ซีโฟ ดีๆ drop เฉยเลย
market ตัวหนึ่ง market ตัวหนึ่งเอาตาย
ว่า
มาร์คจะ drop ซี โฟ ทำไมวะไอ้ขิงมันเดินไปแล้ว
ดับแล้ว